สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดเรื่องการกรอกแบบรายการใน อี พี ที่สาม ต่อกันนะคะ จากคาบเรียนที่แล้ว นักเรียนได้ฝึกกรอกข้อมูลในใบฝากธนณัติ ใบฝากเงิน และใบถอนเงินจากธนาคาร สำหรับคาบเรียนนี้ นักเรียนจะได้ฝึกการกรอกข้อมูลแบบฝากส่งพัสดุไปรษณีย์ภัณฑ์ และการกรอกข้อมูลของนักเรียนเป็นรายบุคคล นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทย หน้า แปดสิบสาม ถึง แปดสิบสี่ เลยนะคะการกรอกแบบรายการพัสดุไปรษณีย์ภัณฑ์ ข้อที่สี่ ให้นักเรียนศึกษาแบบฝากส่งพัสดุไปรษณีย์ภัณฑ์ จากนั้นตอบคำถามทีละข้อ แล้วจึงกรอกข้อมูลลงในแบบรายการ โดยสมมุติรายละเอียดต่างๆตามความเหมาะสม โจทย์กลางนะคะ ถ้านักเรียนต้องการบริจาคเสื้อผ้าให้ผู้ประสบภัยหนาวกับมูลนิธิไทยช่วยไทย โดยให้ส่งพัสดุไปที่เลขที่ เจ็ดสิบ ถนนช้างม้อย ตำบลช้างม้อย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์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 ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าข้อมูลที่เราต้องการนั้น เราต้องการข้อมูลใดเพื่อนำไปกรอกบ้าง ข้อที่ สี่จุดหนึ่ง นักเรียนต้องการใช้บริการไปรษณีย์ประเภทใดคะ อ่า แน่นอนค่ะ เราต้องใช้บริการไปรษณีย์ประเภทพัสดุไปรษณีย์ภัณฑ์ ข้อที่ สี่จุดสอง ผู้ฝากส่งคือใคร เขียนชื่อนามสกุลผู้ฝากส่งเป็นชื่อนักเรียนเลยค่ะ อยู่ที่ไหน ใช้ที่อยู่ของนักเรียนเลยค่ะ ข้อที่ สี่จุดสาม นักเรียนต้องการส่งพัสดุนี้ให้ใคร ตามโจทย์เลยนะคะ มูลนิธิไทยช่วยไทย อยู่ที่ไหนคะ เลขที่ เจ็ดสิบ ถนนช้างม้อย ตำบลช้างม้อย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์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  ข้อที่ สี่จุดสี่ นักเรียนฝากส่งพัสดุวันใด ตัวอย่างในที่นี้สมมุติว่าเป็นวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เรามาดูแบบฟอร์มกันเลยค่ะ อันดับแรกนักเรียนต้องกรอกข้อมูลโดยทำเครื่องหมายถูกต้องที่ช่องพัสดุไปรษณีย์ ตามมาด้วยการเขียนชื่อนามสกุลผู้ฝากส่ง ซึ่งเป็นชื่อนักเรียนเอง ต่อมาชื่อและที่อยู่ของผู้รับ เราลงชื่อมูลนิธิไทยช่วยไทย ที่อยู่ตามเดิมเลยค่ะ ฝากส่งณที่ทำการไปรษณีย์อำเภอเมือง วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับด้านล่างไม่ต้องเขียนอะไรนะคะ ส่งให้เจ้าหน้าที่เลย ต่อไปเป็นเรื่องการกรอกแบบรายการ ข้อมูลนักเรียนรายบุคคล จำกันได้ใช่ไหมคะ ในภาคเรียนที่แล้วนักเรียนก็ได้กรอกมาแล้วนะคะ ก็คืออันดับแรก นักเรียนจะต้องหารูปถ่ายของตัวเอง ติดบริเวณมุมขวามือด้านบน จากนั้นกรอกข้อมูลของตนเองว่านักเรียนอยู่ระดับชั้นใด เลขที่ใด ข้อมูลของนักเรียนนั้น นักเรียน เป็นเพศหญิงหรือเพศชาย ตามด้วยชื่อของนักเรียน ชื่อเล่น อายุ วันเกิด นับถือศาสนาใด เลขที่บัตรประชาชน ชื่อนามสกุลบิดา อายุ อาชีพ เงินเดือน เบอร์โทรศัพท์ ชื่อนามสกุลของมารดา อายุ อาชีพ เงินเดือน เบอร์โทรศัพท์ มาดูส่วนที่สองกันนะคะ ข้อมูลของผู้ปกครอง ชื่อนามสกุล ความสัมพันธ์กับนักเรียน การศึกษาสูงสุดของบิดา อาชีพ ระดับเงินเดือน เบอร์โทรศัพท์ เลขที่บัตรประชาชน ข้อที่สาม สถานภาพของครอบครัว อาศัยอยู่กับพ่อแม่ อาศัยอยู่กับญาติ หรืออาศัยอยู่กับมูลนิธิ หรือวัด พ่อแม่หย่าร้าง อาศัยอยู่กับ พ่อเสียชีวิต อาศัยอยู่กับ แม่เสียชีวิต อาศัยอยู่กับ จำนวนสมาชิกในครัวเรือน รวมทั้งนักเรียนด้วยนะคะ ก็ประกอบด้วยใครบ้าง ระบุมา รายได้รวมทั้งหมดของสมาชิกในครอบครัว โดยประมาณนะคะ ข้อที่สี่ เป็นข้อมูลของครอบครัวนักเรียน ว่าอยู่บ้านเลขที่ใด หมู่บ้าน ตรอก หรือซอย แขวงหรือตำบล เขตหรืออำเภอ จังหวัด รหัสไปรษณีย์ ครัวเรือนมีภาวะพึ่งพิงหรือไม่ หากว่ามีก็ระบุไป ตัวอย่างเช่น มีผู้สูงอายุเกิน หกสิบ ปี มาดูต่อเลยนะคะ การอยู่อาศัยของนักเรียนเป็นยังไง อยู่บ้านเช่า ถ้าเช่า เดือนละเท่าไหร่ ลักษณะของที่อยู่อาศัยเป็นอย่างไร สภาพที่อยู่อาศัยเป็นอย่างไร ที่ดินทำการเกษตร หรือรวมเช่า มีหรือไม่ แหล่งน้ำดื่มหรือน้ำใช้ แหล่งไฟฟ้าหลัก ยานพาหนะในครัวเรือน ของใช้ในครัวเรือน ระบุได้มากกว่าหนึ่งนะคะ ข้อที่ห้า การเดินทาง ระยะทางจากบ้านไปโรงเรียน ประมาณกี่กิโลเมตร การเดินทางมาโรงเรียน นักเรียนเดินทางมาอย่างไรคะ ใช้เวลาในการเดินทางทั้งหมด ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ข้อที่หก ภาพถ่ายบ้าน ต้องเห็นหลังคาบ้านและตัวบ้านนะคะ ส่วนในภาพที่สองนั้น มีข้อกำหนดไว้ว่า ถ่ายภาพให้เห็นพื้น และบริเวณภายในของที่พักอาศัย ข้อที่เจ็ด ข้อมูลด้านอื่นๆของนักเรียน มีด้านสุขภาพเป็นอย่างไรบ้างคะ ถ้ามีโรคประจำตัวให้ระบุไปให้ครบ ด้านการเรียน ด้านพฤติกรรม ข้อที่แปด ข้อมูลความต้องการการช่วยเหลือจากทางโรงเรียน ถ้านักเรียนต้องการขอทุนการศึกษาด้วย ให้ระบุไปนะคะว่าเนื่องจากสาเหตุใด ข้อที่เก้า ข้อเสนอแนะหรือความคิดเห็นเพิ่มเติม หากว่าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ จากนั้นตรวจสอบให้ถูกต้อง และส่งให้ผู้ปกครอง ลงชื่อ และนำมาโรงเรียน นำส่งให้กับคุณครูประจำชั้นลงชื่อ ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ ภาระงานของนักเรียนคือ ทำแบบฝึกหัดหน้า แปดสิบสาม ถึง แปดสิบสี่ สำหรับวันนี้คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีนะคะ